เรามาประกอบเครื่องรถ honda nova t e n a กันต่อครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ ขั้นตอนแรกผมจะใส่เฟืองสตาร์ทก่อนนะครับ ตรงเฟืองจะมี mark นะครับ นำเฟืองสตาร์ทที่เอาไว้เกี่ยวกับสปริงคันสตาร์ทนะครับใส่ตรงแกนสตาร์ทนะครับ ตรงแกนสตาร์ทก็จะมี mark นะครับ เห็นหรือเปล่าครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ใส่สปริงคันสตาร์ทครับ สปริงคันสตาร์ทจะมีห่วงอยู่ 2 ห่วงนะครับ ห่วงด้านในจะคล้องตรงจุดนี้นะครับ พอเราใส่สปริงคันสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาใส่แกนเกียร์นะครับ ตัวแกนเกียร์นะครับ ด้านในจะมีบูชอยู่ 1 ตัวนะครับ พอเราประกอบแกนเกียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาประกอบดาวเกียร์ครับ ตรงดาวเกียร์นะครับ จะมีบูชตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ อยู่ 2 ตัว กันมันบิดนะครับ ตอนที่เราเข้าเกียร์ครับ นี่ครับโฉมหน้าเจ้าดาวเกียร์รถ honda nova ครับนำใส่เข้าไปตรงที่กระปุกเกียร์แล้วครับ ผมจะตั้งค่าแรงขันน็อตดาวเกียร์นะครับ อยู่ที่ 17 นิวตันนะครับ พอเราขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาใส่เฟืองคลัตช์ตัวหน้านะครับ ตรงจุดนี้นะครับ มันจะมีร่องริมนะครับ เอาไว้ใส่ริมนะครับ กันเฟืองมันบิดครับผม พอเราประกอบเสื้อคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเรียงแผ่นคลัตช์ ชิ้นส่วนแรกที่เราจะใส่นะครับ ก็เป็นแผ่นเหล็กหนาๆแบบนี้นะครับ จะมีด้านคมกับด้านไม่คมนะครับ หงายด้านที่มีคมขึ้นนะครับ แล้วก็มีแผ่นเหล็กบางๆ แล้วก็มีลักษณะทรงโค้งแบบนี้นะครับ เอาด้านที่มีทรงโค้งนะครับ หงายขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับ ใส่แผ่นคลัตช์แผ่นแรกลงไปนะครับ แผ่นคลัตช์แผ่นแรกนะครับ จะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ จะมีวงในที่กว้างแล้วก็หนานะครับนำแผ่นเหล็กใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำแผ่นคลัตช์ใส่ลงไป เรียงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ถ้าเราประกอบแผ่นคลัตช์นะครับ เราต้องนำแผ่นคลัตช์ไปแช่น้ำมันเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ อย่าลืมเอาแผ่นคลัตช์ไปแช่น้ำมันเครื่องนะครับ ตรงจุดนี้จะมี mark นะครับนี่นะครับแล้วตรงที่ฝาปิดแผ่นคลัตช์นะครับก็มี mark เหมือนกันนะครับใส่ให้ตรงกันนะครับ เราก็นำไปประกอบกับเสื้อคลัตช์เลยครับ ตอนที่เราประกอบแผ่นคลัตช์ลงไปในเสื้อคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์แผ่นข้างนอกสุดนะครับที่แผ่นหนาๆแล้วก็ลักษณะหน้าตาไม่เหมือนใครครับจะอยู่ตรงร่องนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่แหวนแล้วก็น็อตยึดคลัตช์เข้าไปก่อนนะครับ นำสปริงคลัตช์ใส่เข้าไปเลยครับ พอเราใส่สปริงคลัตช์จนครบ4ตัวนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่แผ่นกดสปริงคลัตช์นะครับแล้วก็ใช้น็อตขันประคองไว้4ตัวเลยนะครับ พอเราใส่น็อตครบ4ตัวนะครับก็ค่อยๆขันให้ลงสม่ำเสมอนะครับต้องขันแบบทะแยงมุมกันนะครับ ผมจะตั้งค่าแรงขันน็อตสปริงคลัตช์อยู่ที่12 นิวตันนะครับ ตอนที่เราขันน็อตนะครับต้องขันน็อตตัวที่ตรงข้ามกันนะครับ ผมจะตั้งค่าแรงขันน็อตฝาครอบเครื่องอยู่ที่7 นิวตันนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบนี่ครับฝั่งข้างคลัตช์เสร็จนะครับจริงๆแล้วผมก็อยากประกอบจนเสร็จครับตอนนี้มันกินเวลาไปเยอะแล้วครับยังไงก็ฝากติดตาม EP 3 นะครับ EP จบแน่นอนครับประกอบลูกสูบแล้วก็นะครับชุดแกนปั๊มอะไรต่างๆนะครับยังไงก็ฝากติดตาม EP 3 ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผลงานของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ